จ้า
มึงไปตายซะ เจ้าคุณเอาหนังออกดีกว่า
วันนี้เราจะ
อาจจะคุณหนาวหัน
กินหมูหันนะคะ
ไม่
ได้ฟอแสดง
อย่าฟังแสดงนี่แสดงเมื่อ
คุยนั้น
เออ เดี๋ยวจะลองชิมดูซิว่ามันจะ
เรา จะกิน
อ่า
หวาน
คาตรงนี้เลยเนาะ
อ่า
ไปเอาน้ำจิ้มเอาไอ้นั่นมาใส่น้ำ
อืม
เอาไอ้นี่ไงเอาใส่ถ้วยไง
จิ้มกันแล้วเอาถ้วยมาใส่ ถ้วยใส่น้ำจิ้มมาลูก
ลองน้ำจิ้ม
สี่ห้าอันนั่นน่ะ
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ก็เกิน
มา
นะ
อร่อยไหมลูก
เค็ม
อ่ะ
เค็มเลย
ไหนอ้อยมากินหมูหัน ไปเรียกยายซอมาด้วยเร็ว
ได้
โอ้โหเป็นไง
จิ้มน้ำจิ้มแล้ว ขอจิ้มหน่อยละกัน
โอ้กลัวมีดกลัวมีด อ่ะ
มา
เอ๊ะเป็นตอนน้อยๆเลยไหม
ผมจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันต้องสับอ่ะเนาะ
เนาะ
อืมมันต้องสับ
แม
มัน่กินไม่ได้แล้วอย่างนี้น่ะ
รู้จักไอ้นี่ไหมซีฟู้ด
เออมันต้องมานั่งกินหั่นกินทีละชิ้นนะไม่กิน
เสียงพี่แดงมาแล้ว
อ่าหั่น
เอาเขียงมาเด้อ
นี่
อุ้ยน่ากินมากเลย
นี่นะครับ
อืม
กำลังพอดีกินอ่ะ
น่าจะสุกนะสุกหมดเนาะ
ดูหมดนะ
สุกหมดแหละ
เขาโทรสั่งตั้งแต่
อ่า
ก่อนเที่ยงอ่ะ
ฮะ โอ้ แสดงว่าเขา ทำมาแล้วประมาณสักสี่ห้าสามสี่ชั่วโมงเนาะ
3-4 ชั่วโมงนะ
3-4 ชั่วโมงสุกแน่นอน
เราสั่งมา2 ตัวนะเรากินให้หมดตัวนี้ก่อน
อ๋อ เออแล้วค่อยว่ากันตัวที่สองถ้าจะกินอีกนะอืม
<laughs> ตัวที่สองค่อยว่ากัน
ดูท่ามจะไม่ไหว
<laughs> นะอีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะคะ
โอ้
<laughs> ตอนนี้ถ่ายทำคลิปก่อนนะคะอุ้ยพี่น้อง ของหมูหันของใครนะของภูพานเนาะ
ภู
วาง
บ้านเกิดช่างตั้ม
พาน อืมภูพาน
เพื่อนรุ่นพี่อันนี้
เพื่อนรุ่นพี่
โอ้
มารู้แล้ว ถึงมาโอ้
มาถึงมาเจอหน้าตำโตพอดี
อืม
มาเจอเขาใหญ่พอดี
เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำก่อน
อืม
เอาเขียงมาไปครับ
เขียงล่ะยาย
เขียงก็ต่อมา
แม่ทำพี่มาออกที่
เอาเขียงมา
แม่ก็บอกอยู่ว่าเอาเขียงกับมีดมา
ไปเอาเลยเถอะปลาล้างไปเถอะแล้วตะกี้นี่น่ะ
เอาเขียงไป
ไปเอาเลยเขียงอ่ะ
เจ้าคุณเชิญพี่จะกิน
ไปเอาเขียงปลาล้างไป
เอาเขียงมา
มีด
เถอะแล้วน่ะ
เอาเขียงมา
ด้วยมีดด้วย
แหละเก้ารอบแล้วนะผม
วันสงกรานต์ของเรา
มีดด้วย
มีปังตอนะแม่
นะครับ
มีดด้วยไง
ไม่ป้าไม่เดินแล้วป้ามันมืดตื้อ มองเห็นที่ไหนล่ะ
วิ่ง
เดี๋ยวให้ทำตามกินก่อน
ไหนขอถ่ายหมูหันหน่อยพี่แดง โอ้ตายตาย
ก็เป็นหรอป่า ก็เป็นหรอ
ก็
จิ้มช่วยเฉย
อร่อยไหมทุกคนเปียกนี่ไม่หนาวเหรอลูก
โอ้ จะไป
อร่อยครับ
อืม
นี่ต้องกินกับนี่
เทน้ำเผ็ดเทด้วย
ช่วย ให้หมดเลย
อืม
ใช่ไหมพี่แดง
อย่าเพิ่งไปลูก
อ่ะ
แม่ลองกินแบบนี้ดูโคตรอร่อยทำไมมันมาแบบนี้อ่ะ
วันนี้นะคะ วันนี้เจ้าคุณ
มาเป้าเกียงแม่
เออ
ไปแม่ไปเอาเขียงมานะ
วันนี้เจ้าคุณเขาเลี้ยงโอ๊ยจะได้เห็นหมดเลย
วันนี้วันปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ก็เลี้ยงหมูหันกัน
กล้องมาอีกแล้วกล้อง
อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบ
เราวับกัน
ว้าว
เหยียบไปเหยียบไป
มาอยู่ที่